ประวัติศาสตร์ สมัยประชาธิปไตย รูปแบบการปกครองในสมัยรัชกาลที่ หกถึงเจ็ด และการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัชกาลที่ หก พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ยังคงระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แต่พระองค์ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในโลก ทรงริเริ่มดุสิตธานีเมืองจำลองที่ทดลองปกครองแบบประชาธิปไตย เช่น การเลือกตั้ง การตั้งสภา เพื่อให้ราษฎรรู้จักการมีส่วนร่วมในทางการเมือง ถึงแม้จะเป็นการทดลอง แต่ถือว่าเป็นก้าวแรกของแนวคิดประชาธิปไตยในสังคมไทย รัชกาลที่ เจ็ด พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นครองราชย์ในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจโลก มีการลดรายจ่าย ปลดข้าราชการ และความไม่พอใจของประชาชนเพิ่มสูงขึ้น วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรซึ่งประกอบด้วยทหาร พลเรือน เก้าสิบเก้า คน ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือ รเจ็ด ทรงยอมรับรัฐธรรมนูญ กลายเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกในระบอบประชาธิปไตย
มูลเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่ง ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก รัฐบาลต้องปลดข้าราชการและลดงบประมาณ ประชาชนได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง สอง ผู้ที่ไปศึกษาต่างประเทศ เมื่อกลับมามีความคิดก้าวหน้า ต้องการปรับประเทศให้ทันสมัยเหมือนตะวันตก สาม ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ชนชั้นสูง ข้าราชการมีอภิสิทธิ์ ในขณะที่ประชาชนขาดโอกาสและสิทธิพื้นฐาน สี่ ระบบเก่าไร้ประสิทธิภาพ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่สามารถแก้ปัญหาปากท้องและความเดือดร้อนของราษฎรได้
ลักษณะการปกครองหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระมหากษัตริย์อยู่ใต้ธรรมนูญซึ่งไม่มีอำนาจสูงสุดอีกต่อไป และธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเป็นหลักการในการบริหารประเทศ อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนใช้ผ่านรัฐสภานิติบัญญัติรัฐบาลบริหารและศาลตุลาการ สิทธิเสรีภาพของประชาชนเริ่มได้รับการรับรองเช่นการเลือกตั้งการแสดงออก โครงสร้างการปกครอง ส่วนกลางกระทรวง ส่วนภูมิภาคจังหวัดอำเภอ ส่วนท้องถิ่น อบจ เทศบาล สุขาภิบาล และอบต ปัญหาที่จะตามมา แม้การเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตย แต่การเมืองยังถูกควบคุมโดยกลุ่มผู้นำที่มีความขัดแย้ง แย่งชิงผลประโยชน์ และเกิดรัฐประหารซ้ำๆ ประชาธิปไตยหลัง สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก รัฐบาลถนอม ประภาส ณรงค์ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ใช้อำนาจการเผด็จการปกครองแบบคณะปฏิวัติ คอร์รัปชันกันหนักมาก สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก วันมหาวิปโยค ประชาชนและนักศึกษาลุกขึ้นเรียกร้องรัฐธรรมนูญ เกิดเหตุการณ์นองเลือด จอมพลถนอมและคณะต้องออกนอกประเทศ ผลลัพธ์ ประชาชนตื่นตัวทางการเมือง เสรีภาพการแสดงออกมากขึ้น หนังสือพิมพ์ และการชุมนุมมีมากขึ้น แต่การเมืองกลับวุ่นวาย หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า การชุมนุมของนักศึกษาและประชาชนถูกปราบปรามอย่างรุนแรง ทหารในนามคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินยึดอำนาจ แต่งตั้งธานินทร์ ไกรวิเชียรเป็นนายก ช่วงต่อมา พลตำรวจเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในความสงบเรียบร้อย พลตำรวจเอกเปรมติณสูลานนท์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นนายกที่ไม่มีฐานการเมือง แต่ครองตำแหน่งยาวนานที่สุดช่วงในเวลานั้นกว่า แปด ปี เผชิญความพยายามรัฐประหารแต่ไม่สำเร็จ พลตำรวจเอกชาติชาย ชุณหะวัณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายกจากการเลือกตั้งโดยตรง มีนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คณะรักษาความสงบเรียบร้อย รสช.ยึดอำนาจ แต่งตั้งนายอานันท์ ปันยารชุน เป็นนายก ต่อมาพลตำรวจเอกสุจินดาคราประยูรขึ้นเป็นนายก โดยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ถูกต่อต้าน พฤษภาทมิฬ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การชุมนุมใหญ่เพื่อขับไล่รัฐบาล ถูกสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรง สุจินดาลาออก หลังจากนั้น อานันท์ปันยารชุน กลับมาเป็นนายกชั่วคราว เพื่อเตรียมเลือกตั้งครั้งใหม่ และนายชวนหลีกภัยได้เป็นนายก วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ประวัติการปฏิวัติและรัฐประหาร ความหมายของปฏิวัติคือ การยึดอำนาจและเปลี่ยนระบอบ เช่น สองสี่เจ็ดห้า สมบูรณาญาสิทธิราชย์และประชาธิปไตย รัฐประหาร ยึดอำนาจ แต่ยังคงระบอบเดิม เพียงเปลี่ยนรัฐบาล ถ้ายึดไม่สำเร็จเรียกว่ากบฏหรือการจลาจล สรุปคือ ปฏิวัติจริงในไทยหนึ่งครั้ง เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า กบฏ สิบสอง ครั้ง เช่น กบฏ รศหนึ่งสามศูนย์ กบฏววรเดช กบฏแมนฮัตตัน กบฏยังเติร์ก และอื่นๆ รัฐประหาร เก้า ครั้ง เช่น สองสี่เจ็ดหก สองสี่เก้าศูนย์ สองห้าศูนย์ศูนย์ สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าสามสี่ และ สองห้าสี่เก้า
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รัฐธรรมนูญเท่ากับกฎหมายสูงสุดกำหนดการใช้อำนาจของกษัตริย์ รัฐสภา รัฐบาล ศาล จุดร่วมของทุกฉบับ การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ความต่าง โครงสร้างรัฐสภาและความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร พัฒนาการ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ธรรมนูญชั่วคราว และรัฐธรรมนูญถาวร พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลายฉบับ เนื่องจากรัฐประหารและการเปลี่ยนผู้นำ พศสองพันห้าร้อยสอง พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และ พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ธรรมนูญตามช่วงรัฐประหาร พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สลับกันระหว่างเสรีนิยมกับอำนาจนิยม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รัฐธรรมนูญก่อนเหตุการณ์พฤกษาพาดมิตร พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉบับประชาชนมีการปฏิรูปการเมืองมาก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ฉบับหลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า